นี่พี่น้อง งามอย่างงาม บรรยากาศ เขาป่ายามแลงพี่น้อง โอ้ยงามหลายป่า ยามนี่ สะออนสะออนสีสันใบใหม่พี่น้องเอ้ยงามใบใหม่โลนมึงเนี่ยล่ะ จะมันงามโพดงามโพ เบิ่งบ่จักเบื่อ ทางย่างเขาป่าเฮ็ดพี่น้อง <laughs> อัน มันก็บ่ทันได้ค่ำดอกมันจะ4 โมงแลงแต่ว่า อันยามหน้าหนาวนี่มันสิมืดไวเนาะ4 โมงแลง เพิ่นก็เริ่มสิมืดแล้วได้แต่ว่ามื้อนี้มันมีแดดนะ ถ่ายอันเอาปลางามๆให้เบิ่ง นะ สีสัน สีสันของป่ายามฤดูใบไม้ร่วง พี่น้องอุ้ย อุ้ยงาม ไปเบิ่งเห็ดกันพี่น้องไปเบิ่งเห็ดขอนสน ไป สีสันในป่าพี่น้อง นี่ล่ะ ตะเวนตกค่ำค่อยแล้ว มืดแต่พี่น้องแทบสิบ่เห็นเห็ด เบิ่งแน่ล่ะ เก็บแบบฝ่าวเด้อพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งที่ตอมืออัน โอ้ นี่พี่น้อง โอ้ยอีนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ละใหญ่ละแต่ว่า ทากมาเอาไปแล้ว ทากมาแทะแล้ว นั่น เห็นบ่นะพี่น้อง ทากมากิน มีเรือทากกิน อุ้ยเกล่ะ โอ้ยบ่เหลือพี่น้องเอ้ยถากมันกินเบิดพุ่นล่ะ เบิ่งแน่ล่ะอันที่ข่อยถ่ายไว้มื้อนั้น โอ้ย เหลือตั้งแต่ขา ดอกมันถากกินเบิด นั่น โอ้ เอาไปเลือกเอา เลือกเอาแต่ดอกโอ้ยตายตาย บ่เหลือเลยพี่น้องเอ้ย เอ้ยนี่ขอนนี่ ขอนนี่ยังอยู่ขอนนี่ ขอนนี้ยังอยู่ นี่ เบิ่งซอยในพี่น้องพุ่นนะ มันกินเบิดกินเสียงคัก เบิ่งแน่ล่ะ ถากกินเบิดเบิ่งแน่ล่ะพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย พูดล่ะ โอ้ยเอากลุ่มนี้เว้ย นี่ นี่ นี่พี่น้อง งามอย่างงาม อย่างงามเลย ว้าว <laughs> อุ้ย ตะสะออนหาย พุ่น ถือกินไปแน่แต่หัน บ่หลายเหลือหลายอยู่ ไต่เหอะใหม่เนี่ย อันอยู่ทางนอกบ่ย่างพี่น้องเอ้ย คำกับคำ อันหาเวลากะยากพี่น้อง นี่ ไปเลือกเอาดอกได้ที่ถากมันบ่ทันได้กิน ตัวใดถากกินเขาก็เลือกออก นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ มันหัน โอ้ยเหลือถาก มันกัดไปเบิดคูกออโลด โผอยู่ดอกเดียวก็มี โผอยู่ดอกหนึ่งสองดอกนี่อ้วนๆเลยคุณ ถ่ายฟ้าว ถ่ายแบบฟ้าว ดอกบ่ใหญ่ ดอกบ่อวบ มองดอกอวบๆก็มี โอ้ยพี่นะ บานล่ะ จ้า จะเห็นก็คำเขาคำเขา บ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ย เฒ่าแน่ล่ะ หยาบแน่ หยาบแน่ก็บ่เอา นี่จ้า ขาบ่งามอยู่ จะเทียมวิมานทุกอย่างคนรวย อุ้ยเหมือดอะพี่น้องเอ้ย ว้ายคุณนะ คุณนะเบิ่งแน่ล่ะ แต่ว่าหันบานแล้ว ข่อยบ่ได้มา 2 มื้อ มือตะฟ้าออกจากป่าพี่น้อง <laughs> บ่ไหวเลย อยู่ในป่านี่มีแต่ข่อยผู้เดียวเด้ ก็ต้องฟ้าออก เฮ็ดเต็มถุง เก็บกระแล่นเอา เดี๋ยวพอฟ้าโอ้ย เมื่อย เดี๋ยวจังไปเบิ่งเห็ดอยู่เฮือนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยมันซ่อนปลากระทอกัน แต่มันงาม พูดอะ ว่ามันแดนสวรรค์เนาะโลด โอ้พี่น้องเอ้ย <laughs> สกปรกคักเก็บเห็ดมื้อนี้ เก็บแบบบ่เกี่ยงเลย พูดละ เอามาแบบเป็นเงาเป็นโคนเลยคุณ ทำการตัดขาบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้
So reicht?
ยโอ้ พี่เลย ได้พี่น้องเอ้ยเอามาแค่ส่วนหนึ่ง
Hm.
ฝ่าแห้ง อันถากเหลือถากกิน พูดอะเป็นกอเป็นกออยู่ กอนี่ค่ะ สรุปแล้วก็ได้เท่านี้ละจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องเอ้ย มืดก็มืด ฝ่าแล่นออกจากป่า คำมาย่านหมูป่า <laughs> ขอจบไปเพียงซ้ำนี้ละจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้าเด้อ สวัสดีจ้า